สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวธนูนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้ธนูจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือแนะนำอะไรบ้างนะคะ มาดูพร้อมกัน ชาวธนูนะคะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง สิบหก ธันวาคมนะคะ จนถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวธนูสิบใบค่ะ ครบแล้วมาดูกันนะคะ ชาวธนู สองอาทิตย์หลังของมิถุนายนนะคะ จะเป็นช่วงที่ ทำงาน เอ่อ แบบ เรื่อยๆนะคะ เป็นงานชิลๆ งานที่ทำสบายๆ เป็นงานที่คุณมีประสบการณ์ มีความชำนิชำนาญอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ว่าจะต้องไปหาข้อมูลหรือว่าหาความรู้ใหม่ๆมาเพิ่มเติมนะคะ เป็นเรื่องที่ คุณทำได้แบบหลับตาทำก็ได้อะเนาะ ชาวธนูดีนะคะ ก็คือสบายๆชิลๆนะคะ เอ่อ ในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงาน เอ่อ ในช่วงสองอาทิตย์หลังของเดือนมิถุนายนเนี่ย ค่อนข้างมีความ อุดมสมบูรณ์นะ ของชาวธนูนะคะ มีความสุขกายสบายใจ มีกินมีใช้ เอ่อ ได้ใช้ของดีของได้กินหรูอยู่แพงนะคะ ไม่ ไม่ได้มีความลำบากอะไรนะ แต่จะมีเรื่องที่ เอ่อ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เป็น เรื่องของงานใหม่ก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของงานใหม่ เป็นเรื่องของโอกาสใหม่ เป็นเรื่องของ สิ่งใหม่ๆที่จะต้อง ดำเนินการทำออกไปแบบ เอ่อ พร้อมลุยนะคะ พร้อมสู้ พร้อมลุยอะไรเงี้ยนะคะ คือเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องมีการ โยกย้ายที่อยู่อาศัย เพราะว่ามีการเอ่อปรับเปลี่ยนในเรื่องของงานอย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องงานเข้ามาแล้วก็อาจจะต้องมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งที่คุณ ไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ หรืออาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือต้องไปช่วยเหลือใครแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ คืออยู่ๆปุบปับไปเลย ปุบปับเขามาชวนแล้วคุณก็ต้องไปช่วยเขาเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งทั้งมวลทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยล้วนเป็นสิ่งดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่ที่จะเข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขเนาะ บุตรบริวารของธนูนะคะ ช่วงสองอาทิตย์นี้ถือว่า เอ่ออยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็น เป็นช่วงที่เขา ดูแลตัวเองได้นะคะ ดูแลตัวเองได้แล้วก็ทำอะไรตามที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือมีการหยิบยื่น สิ่งใหม่ๆ หรือ ความคิดใหม่ๆ มาให้คุณที่คุณจะรู้สึกว่าอ๋ออันนี้เอาไปต่อยอดได้อะไรด้วยนะคะ มีโอกาสแบบนั้นด้วยนะ เหมือนกับบางทีคุณไปนั่งคุยกับลูกน้องเงี้ย คุณก็แวบไอเดียออกมาว่า เอ้ย อันนี้มันเข้าท่าเนาะ ไปทำอย่างนี้ก็ได้นี่นาอะไรเงี้ยนะคะ บางทีเขาอาจจะพูดเรื่องเพื่อนเขาเรื่องของโซเชียลเขาเรื่องของอะไรเงี้ย แล้วบางทีคุณก็ เก็ตไอเดียขึ้นมาอย่างนั้นก็ได้นะคะ เป็นลักษณะนั้นคือบุตรบริวารช่วงนี้ให้ให้ประโยชน์นะคะ ให้คุณดีแล้วก็ไม่ได้สร้างภาระอะไรให้คุณนะ ส่วนหัวหน้างานนะคะ หัวหน้างานเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนทำงานเนาะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นช่วงสองอาทิตย์นี้คุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับหัวหน้านะคะ กับลูกค้าเนี่ยกับลูกค้าเองเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนทำงาน เป็นคนที่พร้อมลุยพร้อมสู้ ไปกับเขาเนาะ สมมติว่าเขาอยากให้คุณช่วยเหลืออะไรเนี่ย คุณก็พร้อมและยินดีที่จะทำให้ คุณก็ไม่อิดออดนะ เขาก็มองคุณเป็นคนที่น่าไว้วางใจนะคะ ก็ดีนะคะ ดี ดีในเชิงที่ ในเรื่องของงาน คือถ้า อยากจะขอยอดหรืออะไรเงี้ย ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่ะเหมาะที่คุณจะทำให้เขาเห็นว่าคุณน่ะทำงานได้ คุณทำงานเก่ง คุณเป็นคนที่เขาไว้ใจได้ อย่างเงี้ยเป็นช่วงพิสูจน์ตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ดี เอ่อ ส่วน ปัญหาหรืออุปสรรคของคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้ไม่มีเลยนะ ชาวธนูเป็นช่วงที่คุณมีความสุขนะคะ มีความ เอ่อรื่นเริงนะ มีการยินดีปรีดา มีการได้ฉลองนะคะ มี อาจจะฉลองในในเรื่องของงานใหม่ โอกาสใหม่ หรือว่า เอ่อฉลองในการเปลี่ยนย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ ในเรื่องของได้เซ็นสัญญาใหม่ ได้ทำอะไรที่มัน ไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะ ต้องย้ำว่าเป็นเรื่องดีที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนว่าคุณจะได้ทำหรือคุณจะได้ไปเอ่อไปเป็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือได้จับจับงานนี้หรือได้ทำตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะนั้นเนาะ <coughs> แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะต้อง เอ่อยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนาะ เช่น อาจจะต้องสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ อาจจะต้องใช้ เอ่อ Facebook มากขึ้น ใช้ ไลน์ มากขึ้น ใช้ WhatsApp มากขึ้น ใช้ X มากขึ้น ใช้ทุกอย่างเลยที่เป็นแอปพลิเคชัน แล้วก็เป็นเรื่องของสื่อออนไลน์ทั้งหมดนะคะ คุณอาจจะต้องเข้ามาวุ่นวาย แล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ปุบปับไม่กระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะ เป็นลักษณะนั้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คืออยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มี ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลเนาะ ส่วนในเรื่องของเงินทองนะคะ เงินทองเนี่ย ยิ่งไม่ต้องเป็นกังวลใหญ่เลยนะคะ เงินทองของคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้นะชาวธนูถือว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ มีกินมีใช้อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้นะคะ ในบางคนในบางคนนะ ในบางคนวงเล็บว่าในบางคนมีโอกาสได้โชคลาภฟุกๆนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีดวงเรื่องนี้ คุณจะได้เงินตัวนี้มาจากการทำงานนะคะ ซึ่งงานที่คุณมีความชำนิชำนาญอยู่แล้วนะคะ เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินตัวนี้ก็จะได้มาจากการทำงาน หรือใครบางคนที่ไปลงทุนหรือทำอะไร เอาไว้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนตรงนี้กลับมาก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ ความรักนะ <coughs> ความรักเนี่ยนะคะ ช่วงสองอาทิตย์นี้ของคนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่เนี่ยถือว่า เอ่อเกื้อหนุนกันดีนะคะ เป็นเป็นช่วงที่คุณมีความสุขนะ มีความสุขทั้งคู่เลยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะ แล้วก็ เอ่อได้ได้ได้ร่วมฉลองได้ร่วมยินดีด้วยกันนะคะ กับคนที่มีคู่นะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณก็มีความสุขกับ กับสิ่งที่คุณเป็นนะ คุณก็คือไม่ได้ทุกข์อะไรกับการที่คุณเป็นโสดนะ ชาวโสดของของธนูในช่วงสองอาทิตย์นี้คุณก็เหมือนกับทำงาน มีความสุขกับงาน มีความสุขกับเงินที่ได้มานะคะ มีความสุขกับเพื่อนคนรอบข้างอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการที่จะต้องมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะคะ มีความสุขกับปัจจุบันของตัวเองเป็นอย่างดี ก็ก็จริงๆแล้วถามว่ามีโอกาสจะเจอใครไหม สองอาทิตย์นี้ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอแต่คุณไม่ได้ทุกข์อะไร คุณมีความสุขกับคนรอบข้าง มีความสุขกับเพื่อนฝูง มีความสุขกับตัวเองอย่างที่บอกนะคะ ก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากเนาะ ส่วนในเรื่องของ เอ่อสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ย ช่วงสองอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรต้องห่วงนะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ไม่มี อุบัติเหตุใหญ่ก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าให้ระวังเรื่องของน้ำหนักขึ้นนะ มีความ เป็นไปได้มากว่ามีความสุขกินเยอะ สบายใจนะคะ คนไปปาร์ตี้ชวนไปปาร์ตี้ คนชวนไปสังสรรค์เยอะนะคะ มีคนแบบ พาไปเลี้ยง หรือเราต้องไปเลี้ยงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันต้องออกงานเยอะอ่ะ มันก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะต้อง เอ่อกินเยอะนะคะ บางคนอาจจะ ทานดึก ปกติแล้วอาจจะไม่ได้ทานดึกเนี่ยนะคะ ปกติคุณอาจจะหกโมงเย็นคุณก็อิ่มและข้าวเย็น แต่พอเรามีงานปาร์ตี้หรือมีงานสังสรรค์เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันอาจจะนัดเลยกันไปเป็นทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็ต้องไปนั่งเพื่อที่จะ เอ่อสังคมอะเนาะ มันต้องมันต้องนั่งอ่ะ ไม่กินก็ไม่ได้ แล้วก็มีกินเข้าไปบ้างก็อาจจะมันเลยเวลาแล้วก็ทำให้เกิดน้ำหนักขึ้นได้นะคะ ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเนาะ นอกนั้นเนี่ย เรื่องสุขภาพเนี่ยไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะ มี สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสองอาทิตย์นี้มันจะเป็น เรื่องที่เกิดขึ้นแบบ ไม่คาดฝันนะคะอาจจะมีการเซ็นสัญญาเอกสาร ข้อตกลงการขอความช่วยเหลือการได้รับความช่วยเหลืออย่าง ปุบปับฉับพลันนะคะแบบที่คุณไม่คิดว่า เออจะมีคนเข้ามาหรือจะมีคนเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะเป็นเรื่องที่คุณไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะคะมันจะเกิดขึ้นมาแบบปุบปับนะคะหรืออาจจะมี โอกาสงานใหม่มีคนโทรเข้ามาแบบปุบปับเออมาชวนปุ๊บแล้วก็ให้ออกเลยไปทำเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ได้นะเป็นเรื่องของ ความปุบปับเนาะถ้าเกิดว่าจะให้ระวังนะคะก็คืออาจจะระวังเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของฟืนไฟนะคะฟืนไฟความร้อน เอ่อสายชาร์จโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ได้ชาร์จแล้วเราก็ถอดปลั๊กออกอย่างเงี้ยนะคะก่อนออกจากบ้านตรวจเรื่องพวก ฟืนไฟพวกนี้สวิตช์ไฟต่างๆนะคะให้เรียบร้อยการต้มน้ำร้อนอะไรพวกนี้นะคะถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยให้ระมัดระวังตรงจุดนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ยนะคะจุดธูปจุดเทียนก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะสำหรับชาวธนูนะคะถือว่าสองอาทิตย์นี้สบายๆทุกอย่างประสบความสำเร็จดีนะคะไม่มี อุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะถือว่า ดีนะดีมากเป็น เป็นการเปิด ราศีที่ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามกันไว้นะคะเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะผู้อ่านจะได้ทำคลิปออกมาเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะทุกๆสองอาทิตย์เนาะเป็นคล้ายๆแผนที่เล็กๆนะคะนำทางฟังกันง่ายๆสิบกว่านาทีนะคะแล้วก็นำไปใช้นำไปเป็น แผนที่นะคะในการที่จะ เดินให้มัน แบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก่งเนาะไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องกังวลเออไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยนะคะก็ฝากไว้นะคะกดให้เพื่อนชาวราศีธนูด้วยกันหรือราศีอื่นก็ได้เพราะว่าผู้อ่านทำให้กับทุกราศีอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีคำถามหรืออยากพูดคุยกันก็ แอดไลน์มานะคะคุยกันได้นะคะฝากคำถามทิ้งไว้ได้แล้วผู้อ่านก็จะมาตอบให้ในคลิปของแต่ละราศีนั้นๆนะคะอย่าลืมบอกด้วยนะว่าเป็นคนราศีอะไรนะคะ ก็ขอให้ชาวธนูทุกท่านนะคะมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานมีลาภยศชื่อเสียงนะคะเงินทองนะมีความอุดมสมบูรณ์ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆได้พบเจอแต่คนดีๆนะคะขอให้มีความสุขทุกท่านและสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ